Number 2 หมายเลข 2 สุวิทย์ไปพรมราช Number 5 หมายเลข 5 ชองคลอดบินลง Number 7 หมายเลข 7 วิลเลียนป๊อป Number 11 หมายเลข 11 เจริญศักดิ์วงกร Number 14 หมายเลข 14 สเตฟานเชโปวิช Number 15 หมายเลข 15 ชยพลซับมา Number 17 หมายเลข 17 ธีรพัฒน์เลาหบุตร Number 18 หมายเลข 18 วีรเทพป้อมพันธ์ Number 20 หมายเลข 20 ปรเมศอาจวิไล Number 26 หมายเลข 26 กวินธรรมสัจจานันท์
มันจะไม่ไหวไงครับ
ไม่แต่ว่ามันเป็นทีมเดียวในไทยที่ใช้อ่ะ
Number 37 หมายเลข 37 พิชาอุทรา
อ๋อครับ
Substitutions are ตัวสำรองประกอบไปด้วย
อ๋อ
Number 4 หมายเลข 4 สัจชัยแสงดาว
วันนี้ก็บินลงเลยครับเป็นกองหลัง
Number 6 หมายเลข 6 ธีรพลเยาะเย้ย
ไอตัวผิวสีอะครับ บอก
Number 21 หมายเลข 21 สุรเชษฐ์ทอดสนิท
อ๋อ ใช่ พอดีเขาเพิ่งหายเจ็บไงครับ ใช่ครับ
Number 22 หมายเลข 22 ภูมินแก้วตา
เฮ้ย
Number 23 หมายเลข
พยาบาลจิ๋ว
23 กานลินถาวรศักดิ์ Number 24 หมายเลข 24 วงศกรชัยกุลเทวิน Number 25 หมายเลข 25 ณัฐวัฒน์โทบ้านสง Number 29 หมายเลข 29 ทรงวุฒิใคร่ควร Number 30 หมายเลข 30 พีรพงษ์รื่นอิน Number 34 หมายเลข 34 ทักษณะคำยก Number 36 หมายเลข 36 ปิยณัฐท่อสนิท Number 41 หมายเลข
อันนี้เจ้าหน้าที่การตลาด
41 ธีรวัฒน์จันทร์พงศ์
ซัปโปโรครับ
The head coach is ผู้ฝึกสอน อุทัยบุญเหมาะ from Thailand. Here are the lines up for Hokkaido Consadole Sapporo รายนาม 11 ผู้เล่นตัวจริงสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโร Number 3 หมายเลข 3ไซยะบาบะ
เซยะ
Number 4 หมายเลข 4 ไดกิซุงะ Number 5 หมายเลข 5 อากิโตะฟุกุโมริ Number 6 หมายเลข 6 โทยะ นากามุระ Number 11 หมายเลข 11 เรียวตะ อาโอกิ Number 18 หมายเลข 18 ยูยะ อาซาโนะ Number 21 หมายเลข 21 ชูเฮอิ มัตสุบาระ Number 23 หมายเลข 23 ชินโงะโอโมริ Number 27 หมายเลข 27 ทาคุมะ อาราโนะ Number 47 หมายเลข 47 โชตะ นิชิโนะ และ Number 49 หมายเลข 49 สุภโชค สารชาติ The substitutions are ตัวสำรองประกอบไปด้วย
ครับ
Number 2 หมายเลข 2 ชุนตะ ทานากะ Number 13 หมายเลข 13 คิมกุนฮี Number 30 หมายเลข 30 ฮิโรมุ ทานากะ Number 31 หมายเลข 31 ชูมะ คิโดะ Number 34 หมายเลข 34 โคจิโร่ นากาโนะ Head Coach ผู้ฝึกสอน มาซารุ โอกิตะ from Japan.
ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
The referee for